สามอาการที่มีอยู่ในร่างกายของ สัตว์ทั้งหลาย อยู่ในร่างกายมนุษย์ก็คือมีจิตใจ เมื่อมีจิตใจมันก็มีสามอาการก็คือ สุขแล้วก็ทุกข์ เฉยๆสามอาการนี้นะครับ มันขึ้นอยู่ว่าปัจจุบันเราอยู่อาการไหน เราอยู่กับอาการไหน แต่ว่าต้องเข้าใจว่าต้องรู้จักด้วยว่า สามอาการนี่เป็นภพ เป็นภพ เปรียบเหมือนเรือน เหมือนเรือนเหมือนภพ ถ้าเราไปหมายหรือว่าไป หมายมั่น ยึดมั่น หรือว่าเชื่อในอาการอันใดอันหนึ่ง ว่ามันเป็นจริงเป็นจังเราอยู่ในอาการอันนั้น เท่ากับว่าเราอยู่ในภพภพนั้น ทีนี้ทั้งสามภพทั้งสามอาการเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ตกอยู่ภายใต้ ความไม่แน่นอน คือตกอยู่ภายใต้อนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกขัง ทีนี้ มันจะ ข้ามพ้น หลุดพ้นมันไปจากสามอาการนี้ได้ยังไง ไม่ได้หมายถึงว่าให้มันไม่มีในใจนะ บุคคลผู้ที่บรรลุธรรมแล้วก็ตาม สามอาการนี้ก็มีเหมือนเดิมแต่ว่า เป็นอาการที่อาศัยไม่ใช่เป็นอาการที่ตะคุบหรือว่าครอบครองเป็นเจ้าของได้ ในสามอาการ สุขทุกข์เฉยๆนี่ เพราะว่าโดย ธรรมชาติแล้วสุขก็ดี ทุกข์ก็ดีเฉยๆก็ดีนี่ ถ้ายังไม่รู้จักมันจะประกอบด้วยตัณหา สุขก็ประกอบด้วยตัณหาความสุข ทุกข์ความทุกข์ มันก็จะประกอบด้วยตัณหา เฉยๆ มันก็จะประกอบด้วยตัณหา ไอ้ความสุขประกอบด้วยตัณหายังไง ก็คือเราอยากรักษามันไว้อยู่อย่างนั้น เราอยากให้มีความสุขอย่างนั้นเราพยายามดึงมันไว้ ดึงมันไว้ให้มันอยู่ นั่นแหละไอ้ตัวดึงไว้นั่นแหละคือตัวตัณหา อย่างเช่น อีกอันนึงก็ความทุกข์หรือทุกข์เนี่ย ก็ประกอบด้วยตัณหายังไง ประกอบด้วยตัณหาก็คือ เราอยากให้มัน หนีจากใจ ไม่อยากให้เกิดอย่างนี้นะเห็นไหม นี่คือประกอบด้วยตัณหา เฉยๆอย่างนี้ เฉยๆเราก็อยากให้ มันอยู่อย่างนั้นแหละ เราก็อยากให้มันอยู่เฉยๆอย่างนี้แหละสบายดีเหมือนกันอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นตัณหาหรือไม่ก็เอ๊ะมันรำคาญเฉยๆมันทำไมไม่คิดไม่นึกอะไร เห็นไหม ล้วนแล้วแต่ประกอบด้วยตัณหาทั้งสามอาการนี้สุขทุกข์เฉย ประกอบด้วยตัณหา ทีนี้ถ้าเราจะปฏิบัติเพื่อออกจากตัณหาได้ ก็คือรับทราบมาความสุขเกิดขึ้นก็รับทราบ เป็นผู้เห็นเป็นผู้รับทราบ เป็นผู้รับรู้มัน ไม่ใช่เป็นผู้เข้าไปครอบครอง ความสุขก็เหมือนบ้านหลังหนึ่ง ความทุกข์ก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งความเฉยๆก็คือบ้านหลังหนึ่ง ทีนี้ บางคนความทุกข์หรือความเหงาเศร้าสร้อยเกิดขึ้น เราก็ไปเกิดในบ้านหลังนั้นก็คือความเศร้าสร้อยเหงาง้อยต่อมาก็เป็น โรคซึมเศร้าเป็นโรคซึมเศร้า บางทีก็เฉยๆก็เฉยๆเฉยๆอย่างนั้นเห็นไหมเป็นนานเข้านานเข้าก็นั่นแหละคือภพทั้งนั้นแหละคือทุกข์ทั้งนั้นนะ ความสุขความทุกข์ความเฉยๆนี่คือรวมแล้วก็คือทุกข์แต่ว่าถ้าเป็นผู้เห็น ผู้รับทราบมันเกิดไม่ตะคุบมัน ไม่ครอบครองมัน ไม่เป็นเจ้าของมันในสุขทุกข์เฉยๆนี่ อันนั้นก็จะเป็นผู้รู้ สภาวะที่มันปรากฏในใจสุขทุกข์เฉยนะ รับรู้รับทราบ ในความสุขมันก็จะประกอบด้วยหลากหลายอารมณ์ความสุขในความทุกข์มันก็จะประกอบด้วยหลากหลายอารมณ์ เห็นไหม ทั้งอารมณ์ทั้งหลายแหล่เนี่ย สุขทุกข์เฉยๆอารมณ์ทั้งหลายแหล่ก็ตาม ล้วนเป็นภพทั้งนั้นเลย เป็นภพเป็นเรือนให้ตัณหาเข้าไปเกิด วิธีออกจากภพก็คือรับทราบ แต่จริงๆเราก็อยากไปเสพมันนั่นแหละความสุขเราอยากอยู่กับมันความสุขความทุกข์เราก็ไม่อยากให้เกิดเห็นไหมอันนี้นี่คือเป็นความเห็นที่ยังไม่เป็นกลาง ต่อสภาพ ธรรมที่เกิด วิธีออกก็เหมือนอย่างที่ว่ารับรู้รับทราบเห็นรับรู้รับทราบเห็นรับรู้รับทราบ จนกระทั่งไอ้ความสุขความทุกข์ความเฉยๆเนี่ย มันแตกสลายไปกับตัณหา อารมณ์ทั้งหลายแหละที่มันเกิดแล้วมันไม่ถูกนำไปใช้ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ด้วยกายก็คือวาจากายวาจาก็คือไม่เอากายวาจาไปใช้ไประบาย ก็ศีลก็เป็นตัวกั้นไว้กั้นห้ามไว้ห้ามไม่ให้กายวาจาเอาไปใช้ตาม อารมณ์ที่เกิดตามความรู้สึกที่เกิด ตามสุขตามทุกข์ตามเฉยๆที่เกิดคือรับรู้รับทราบอยู่ผู้รู้เจริญผู้รู้อยู่รับรู้รับทราบอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็ผู้รู้เรามี ถ้าหากว่าผู้รู้เรามันไม่แกร่ง เราก็อาศัยลมหายใจเป็นเครื่องพักเครื่องพัก พออะไรเกิดได้เราก็ดูได้ สังเกตได้ สังเกตใจ สังเกตปฏิกิริยาในใจ เรากระทบคำพูด เรากระทบ คำชม เรากระทบคำ นินทา เรากระทบคำ ดูด่าว่าร้าย เราก็เห็นแต่ปฏิกิริยาในใจนะ ไอ้ปฏิกิริยาที่มันเกิดนั่นแหละ อารมณ์สุขทุกข์เฉยนั่นแหละ มันคือภพคือเรือน ที่ตัณหาของเรา ชักชวนให้เราไปเกิด ไปเกิดก็คือไปใช้ไประบายไปเชื่อไปสรุปปักใจกับมันอาการเรียกว่าไปเกิดในภพ ในตัณหาเหล่านั้น นะครับ ก็ พูดถึงเรื่องอาการทั้ง3โดยสังเขปประมาณนี้ครับ